แปด ปีอยู่บ้านเช่า สองพัน บาท ไม่มีแอร์ น้ำรั่ว หลังคารั่ว พอกู้ได้บ้าน สาม ล้าน สามีพาชู้สาว ยี่สิบสอง มาอยู่ ไล่เมียออก เมียฟ้องเอาครึ่งบ้าน สามีผ่อนไม่ไหว บ้านถูกยึด ทั้งคู่กลับมาอยู่บ้านเช่า ห้องแถวหนึ่งชั้น ร้อนอับ พี่แก้วกับพี่เจี๊ยบอยู่ด้วยกัน สิบ ปี หลังคารั่ว ฝนตกน้ำหยด ห้องน้ำตัน ต้องราดน้ำ พัดลมเสีย นอนร้อนทั้งคืน อดทนอีกหน่อย เมียเราจะมีบ้านของเราเอง เงินเดือนรวม สองหมื่นห้าพัน บาท ค่าห้อง ค่าไฟ ค่าน้ำ ห้าพัน กินข้าว สามพัน เก็บ หมื่นเจ็ดพัน บาททุกเดือน ข้าวไข่ดาว ยี่สิบ บาท น้ำเปล่า ไม่แตะน้ำหวาน ไม่เคยดูหนัง ไม่เคยเที่ยว ทุกบาทต้องเก็บเอาไว้ซื้อบ้าน น้องโอ๊ตลูกชายวัย หก ขวบ ไข้สูง หมอ ห้าร้อย หรือข้าวหนึ่งสัปดาห์ สุดท้ายต้องซื้อยาแผนโบราณ ห้าสิบ บาท พี่แก้วทำงานหนัก ทำสองกะ กลางวันในโรงงาน กลางคืนล้างจาน แปด ปีผ่านไป ความฝันเป็นจริง อนุมัติแล้ว กู้ได้ สาม ล้าน บ้านทาวน์โฮมสองชั้น ลูกจะมีห้องนอน มีแอร์ มีที่จอดรถ ย้ายเข้าแค่ ห้า กล่อง แปด ปีชีวิตมีแค่นี้ พี่เจี๊ยบได้เป็นหัวหน้าเงินเดือนขึ้น หมื่นห้าหมื่นห้าพัน มีน้องฝนพนักงานใหม่ ยี่สิบสอง ปี พี่เจี๊ยบหล่อค่ะ มีบ้านด้วย สาม เดือนในบ้านใหม่กลายเป็นฝันร้าย แก้วออกไปจากบ้านนี้ ฉันมีคนใหม่แล้ว น้องฝนย้ายเข้าทันที บ้านสวยจังของพี่คนเดียวใช่ไหม พี่แก้วช็อก แปด ปีที่เก็บเงินด้วยกัน นอนร้อนเพื่อบ้าน แต่โดนโกหก บ้านนี้ชื่อฉันคนเดียว เธอไม่มีสิทธิ์ พี่แก้วต้องพาลูกกลับไปบ้านเช่าเดิม ค่าเช่าขึ้นเป็น สามพัน แต่พี่แก้วมีอาวุธลับ สัญญากู้ร่วม สินสมรสต้องแบ่งครึ่ง มีสัญญากู้ร่วมสองคน ศาลสั่ง ขายบ้านแบ่งเงินคนละครึ่ง หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซื้อต่อ พี่เจี๊ยบไม่มีเงินซื้อ หนึ่งจุดห้า ล้าน น้องฝนช่วยหน่อย น้องฝนตอบ พี่บ้าหรือ หนึ่งจุดห้า ล้าน หนูไม่มี หนูขอเลิก หนูเจอคนใหม่แล้ว ผ่อนต่อไม่ได้ สาม เดือน ธนาคารยึดบ้าน บ้านประมูล สองจุดห้า ล้าน หักหนี้เหลือ สองแสน พี่แก้ว หนึ่งแสน พี่เจี๊ยบ หนึ่งแสน กลับบ้านเช่า พี่เจี๊ยบบ้านเช่า สองพันห้าร้อย ห้องเดียว ร้อนอับ พี่แก้วได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า เงินเดือน หมื่นแปดพัน บ้านเช่า สี่พัน มีแอร์ เจอพี่โต้ง ไม้ลูกหนึ่ง ดูแลกันและกันไม่ทิ้งกัน น้องฝนท้องกับผู้ชายใหม่ ถูกทิ้ง โทรหาพี่เจี๊ยบ ช่วยด้วย ผมไม่รู้จักคุณ พี่แก้วสอนลูก บ้านไม่สำคัญ ครอบครัวที่รักกันสำคัญกว่า สาม ปีต่อมา พี่แก้วกับพี่โต้งซื้อบ้านได้ชื่อสองคนแน่นอน พี่เจี๊ยบอายุ ห้าสิบ ยังอยู่บ้านเช่า โสดเหงาไม่มีใคร ข้อความถึงเมีย ขอโทษ ผมผิด แปด ปีที่เธอทน ผมทำพัง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว พี่แก้วลบข้อความ อดีตให้มันผ่านไป จากบ้านเช่า สองพัน สู่บ้านเช่า สองพันห้าร้อย ของสามี แปด ปีสร้างบ้าน สาม เดือนทำลาย บ้านที่ไม่มีความรักไม่ต่างจากกรง คนที่ทนลำบากด้วยกัน อย่าทิ้งตอนสบาย ส่งต่อให้ทุกคู่ กู้บ้านต้องชื่อสองคน คนที่ผ่านความจนด้วยกันคือขุมทรัพย์ บ้านหายได้แต่คนดีหายาก พี่แก้ววันนี้มีบ้าน ห้า ล้าน ซื้อสดด้วยน้ำพักน้ำแรง บ้านซื้อเองไม่มีใครแย่ง บ้านเช่า สองพัน ตอนนี้ขึ้นเป็น แปดพัน พี่เจี๊ยบย้ายไปบ้านเช่า พันห้าร้อย ไม่มีแอร์ น้องฝนขายของออนไลน์เลี้ยงลูกลำพัง ผู้ชาย สาม คนทิ้งหมด แปด ปีสร้างอนาคต สาม เดือนพังไม่มีเหลือ บ้านแท้จริงคือคนในบ้าน